ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบ
สิบ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมนครตะล่อนทั่ว ตอนนี้มาอยู่ที่ บ้านนาโกหมู่สี่ ตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็ครึมๆฝนติดตกแล้วครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาชม การเฮ็ดนานะครับ นะครับซึ่งเป็นการเฮ็ดนามาตั้งแต่ อ่า ยังบ่เป็นนา <laughs> จะเป็นป่าพุ่นเนาะตาเนาะ
เป็นป่า
อ่าเอา นี่คือคุณตาไส้เลยครับเด้อนี่คุณตาไส้สวัสดีครับคุณตาครับ
ครับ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 
อ่าครับ มื้อนี้ผมขออนุญาตเบิ่งหน้านะครับเด้อ
ครับ
แล้วก็สิสอบถามคุณตาเบิ่งแนวว่าหน้า คุณตานี่ อืมมีที่มาจังใดจังใดที่ถามคุณตาเบิ่งนะครับ เอาบานี้เดี๋ยวได้จังจังไปเนาะมันแดดฮ้อน
ครับ
อันหน้าคุณตานี่มีทั้งหมดจักไรกว่าครับนี่
ยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่ป๊าดเบิ่งกันนะครับกว้างซ้ำใดยี่สิบเจ็ดไร่นี่พูนบ่ครับบ่
อะไร
แต่ขอบป่าพุ่นเนาะ
บ่บ่แมง
หืม
ขอบนี่ละนี่คันแท้นี่
โอ้คันแท้นี่บ่
คันแท้นี่
อืมเข่าเขียวๆนี่
คันแท้เขา
อืมครับ
ลุมเขาเขียวลงมานี่
อืม
มานี่
ยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่มาหกที่
ป๊าด ถือว่าบ่หน่อยแล้วยี่สิบเจ็ดไร่เนาะ
แมน
หน้าแปลงนี่ที่แรกที่แรกนะ เป็นของ เอ่อพ่อของแม่เนาะครับเนาะ
ของพ่อของแม่
ตาอยู่น้ำเพิ่นมาแต่โดนหรือบ่ครับ
อยู่แต่เกิดมาก็มาอยู่นำเพิ่นเลย
โอ้อยู่นี่เลยอยู่หมองนี่
อยู่นี่เลยอยู่หน้านี่เลย
ผมถามเนี่ยตาว่า สมัยแต่โดนๆหน้าอันนี้มันเป็นไดก็เป็นป่าบ่หรือจังได
หน้านี่มันเป็นป่า
อืมเป็นป่า
เพราะ
ป่า ป่าหลวงนี่บ่
ป่าไม่กุงป่าไม่กุงไม่ซาดนี่ละ
อืม
อืมสองฝั่งนี่
อืม
มีไฮหน้าอยู่ไฮหนึ่ง
อืม
สองไฮอยู่กลางเครื่องนี่
อืมมาจองเอาเลยบ่ครับสมัยนั้น
แต่พ่อแม่ก็จองเลย
จอง
จองเลย
เอาป่าออก
เอาปลาออก
จังมาจังมาได้โสนด
เอาปลาออกเลยจังมา ปลูกอ้อยปลูกหยังยังมาทำสะดวก
โอ้ปลูกอ้อยซะก่อน
ปลูกอ้อย
สมัยนั้นบ่ได้เฮ็ดนา
ประเทศหน้า
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
ไม่ผมถามแน่ตา สมัยนั้นปลูกอ้อยนี่มีโรงงานมีหยังปลูกเอาเฮ็ดจังไดสมัยเก่า
บ่มี
บ่มีโรงงาน
บ่มีโรงงาน
ปลูกไปเฮ็ดหยังครับสมัยนั้น
ปลูกไว้แล้วก็ต้มเอาอิ่วอิ่วแล้วก็ ต้มน้ำมัน
โอ้
ทำเปงมันขายเปงละ ห้าสิบสตางค์เปงละสลึง
โอ้เฮ็ดน้ำอ้อยบ่
เฮ็ดน้ำอ้อยเป็นเปง
อันแดงๆน่ะ
อันแดงๆน้อยๆน่ะ
โอ้สมัยนั้นตาบอกว่านี่ประมาณจัก เจ็ดแปดสิบปีเจ็ดสิบปีขึ้นหลัง
นั่นแหละ
ประมาณพูดบ่ครับบ่
ประมาณคนละเจ็ดสิบ แปดสิบปีคนละ
แปดสิบปีขึ้นหลัง หน้านี่บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าปลูกอ้อยสมัยนั้น
ปลูกอ้อยสองข้างนี่
อ้อยก็
ไอ้หน้าเฮ็ดหน้านี่เฮ็ดอยู่กลางเครื่องร้อยให้นึงล่ะ
โอ้กลางเครื่องอยู่ เฮ็ดอ้อยนี่สมัยนั้นโรงงานอ้อยก็บ่มี
บ่มี
โรงงานน้ำตาลบ่มี
บ่มี
แต่ว่าเฮ็ดแล้วเอามาอิ่ว
อิ่ว
โดยใช้
แกล้งควาย
โอ้เอาควายบิด
ควายควายบิดหมุนอ้อมไปเลย
หมุนหมุนอ้อมอ้อม ให้น้ำอ้อยมันย่อยออก
ให้น้ำอ้อยย่อยออก
เอาน้ำอ้อยไปต้ม
ไปต้ม
แล้วก็เฮ็ดเป็นเปียงแดงๆเอาไปขาย
เปียงเปียง ไปขาย
โอ้
บ่ไปขายขา
อันก้อนละเท่าไหร่ครับสมัยนั้น
ก้อนละสลึง
ก้อนละสลึง
ก้อนใหญ่เข้ามือนี่ก้อนละบาท
โอ้ก้อนละบาท
อืม
<laughs> อันว่าว่านี่คือฝุ่นได้ครับเจ็ดสิบแปดสิบปีขึ้นหลังได้เฮ็ดน้ำอ้อยขายปลูกอ้อยสมัยนั้น
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้นะครับเนาะแสดงว่า ตาอยู่กับหน้าพื้นนี่มา เกือบแปดสิบปี
อืม
เจ็ดสิบกว่าปี ป้าบ่เป็นธรรมดา
โอ้ เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบเก้าปี
บัดนี้ถางป่าออกก็เลยเป็นหน้ายี่สิบเจ็ดไร่นี่บ่ตาบ่
ยี่สิบเจ็ดไร่ใช่
อืมถางป่าออกก็ได้โฉนดบัดนี้ได้โฉนดอย่างดีเนาะ
ในโฉนด
อืมยี่สิบเจ็ดไร่ได้แบ่งกันกับอ้ายกับน้องค่อยมีเจ็ดไร่นี่
อันนี้บ่ได้แบ่งมีเจ็ดไร่นี่
โอ้บ่ได้แบ่ง จองไผจองมันอยู่แล้ว
อันนั้นก็
อืม
จองมาอยู่แต่เก่าก็จะแต่แม่ก็แบ่งให้หมดน่ะ
อืม โอ้แบ่งให้แล้ว
แบ่งเป็นผู้เป็นผู้ให้เขาหมดลูกหมดน่ะ
อืมครับครับ
ทั้งลุมทั้งเท่งนี่แบ่งให้เขาหมด
อืม
เหลือให้คอยนี่เป็นผู้ดูแลพ่อแม่
โอ้เป็นผู้ดูแลพ่อแม่
ดูแลพ่อแม่
ครับ
เลยให้ผม
เลยให้ตาหน้าพันนี่ที่ที่ตาเป็นผู้ดูแลพ่อแม่
ให้ตาหน้าพันนี่ ดูแลพ่อแม่
โอ้ นี่คือที่มาเด้อครับเด้อแต่พุ่นล่ะ เจ็ดสิบกว่าปีขึ้นหลัง
นั่นแหละ
หน้าพื้นนี่ยี่สิบเจ็ดไร่นี่แต่ก่อนนี่ อ่าเป็นป่าเนาะแล้วมาถาง สิมีเขาอยู่กลางๆจักไร่สองไร่
ส่งให้
เออบัดนี้ถางป่าออกก็เลยมาปลูกอ้อย
โอ้ย
ปลูกบ่ได้ส่งโรงงานหยัง
บ่
ตอนนั้นส่งเอาอ้อยมาอิ่ว
โอ้ยมาอีกเป็นน้ำเป็นน้ำบ่ขาย
เฮ็ดน้ำอ้อยขาย ก้อนละสลึง
ก้อนละสลึง
ก้อนละบาท
อืมก้อนละสลึงก้อนละบาท
<laughs> ก้อนละบาทนี่ทั่วหัวนี่
เออรอหัวบักไง เอ็ดเอ็ดเอ็ดหลุม
<laughs> โอ้ เออครับเอา
เอ็ดหลุมไว้นี่
เออเฮ็ดหลุม
เอ็ดหลุมไว้
อืม
เอ็ดหลุมไว้ก็เอาผ้ามาปูนี่
หลุมหลุมเฮ็ดใส่ดินบ่ครับบ่
เฮ็ดให้ดินเลยขุดดินมาเลยเพ่งเพ่ง
โอ้ขุดหลุมเป็นดิน สิอยากได้น้ำอ้อยก้อนเท่าใดก็ขุดหลุมซ้ำนั่น
เฮ็ดดินเพ่งนี่ ขุดหลุมเอ็ดม้วนม้วนไว้
เออมันมุ่น
ม้วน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 ไว้เป็นยี่สิบสามสิบ
เออ
หลุมนี่สี่สิบห้าสิบเป็นร้อยขึ้นเพิ่ง
เออ เออ
น้อยก็หลายเป็นร้อยหลุมน้อยๆแล้วผ้าขาวมาปู
เออ
ผ้าเส้นติ้วแต่เก่าก็ซื้อมาปู
โอ้เอาผ้ามาปู
ปูมาก็เอามือ เอามือป๊อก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 ให้มันเป็นหลุมลงไปก็หยดน้ำอ้อยลง
อืม ย้อนว่าลง
น้ำอ้อยลง พอมันแห้งก็ ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นเลยมันก็แห้งเลย
บ่ติดดิน
บ่ติดดิน
บ่หัด
บ่หัด
โอ้ยแบบภูมิปัญญาอีหลีเนาะสมัยเก่าเนาะแซ่บ
<laughs> ครับ ครับแป๊บ
น้ำอ้อยนี่บ่ได้ใส่หยังเลยเนาะครับน้ำอ้อยล้วนๆเลย
บ่ น้ำอ้อยล้วนๆหวาน
หวานน้ำอ้อยล้วนเลย โอ้ ว้าเอานี่คือ <laughs> โอ้สิได้เห็นเลยครับเด้อ เจ็ดสิบกว่าปีขึ้นหลังเลยที่ว่ามาอยู่นี่เนาะตาเนาะ เอาบ่นี่ตา ผมเห็นตัวนี้ตามาเบิ่งกันนะมันหยัง ในหน้าตานี่ไหม อันนี้เป็นหมองเลี้ยงหยังเหรอครับนี่ เลี้ยงกบ บ่ครับ
เฮ้ยกบ
โอ้นี่บ่บ่เลี้ยงกบ
บ่เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบบ้านเฮานี่บ่
กบบ้านนี่กบไปซื้อมา
เลี้ยงกบ อืมไปซื้อมาเอามาปล่อยลงนี่ล่ะ
เขาไปซื้อมามาเลี้ยงอยู่นี่
ยังบ่ครับเดี๋ยวนี้
มันมันมันออกหมดแล้ว
ออกนี้หมดแล้ว
ออกดีหมดแล้ว
ไปผู้อยู่ให้หน้าคนละ
ไปอยู่ให้หน้า
<laughs> เอาเหลือแต่ผักบุ้ง
เหลือเท่าผักบุ้ง
ก็เลยเป็นโครงการที่ เช่าเฮ็ด
แมน
อืม แต่ก่อนมีโครงการอยู่นอนตาเนาะ
แมน
เอาเอาบานิตาปนอยู่ผ้ายางกับขั้นแท่หน้าเดียวบัดนี้เอา อันนี้สุนัขนี่ซื้อเอ็มนะครับเด้อ กำลังเป็นนุ่มน้อยอยู่ เอานี่นะครับบ้านคุณคุณตาเด้อครับเด้อ นี่บ้านคุณตาไส้นะครับเด้อครับยายไส้อยู่นี่แหละครับนี่เป็นบ้าน ตั้งอยู่บ้านนาโกโมซี นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ประวัติการทำนาเลยครับเด้อ นี่ละหน้าแปลงนี่ละยี่สิบเจ็ดไร่ นะครับของตาไส้นี่โอ้กว้างครับกว้างถือว่ากว้างใหญ่ นะครับยี่สิบเจ็ดไร่ เอาก็ถือว่า บ่หน่อยครับยี่สิบเจ็ดไร่ นะครับ หน้าแปลงนี่นะครับ ตาเพิ่นเฮ็ดกับพ่อกับแม่มาแต่ แต่น้อยๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ตาเพิ่นก็อายุเจ็ดสิบเก้าปี ก็แสดงว่าหน้าแปลงนี่บ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้าปีนะครับที่คุณตาเพิ่นเห็นอยู่นี่แหละ นะครับสมัยก่อนสิเป็นป่าไม้ นะครับป่าเต่งป่าล่างเต็มอยู่สิมีหน้าอยู่ให้เดี่ยวนะครับต่อมาเพิ่นก็ ถางต้นไม้เอาสมัยโบราณนี่สิจองแบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นป่าเนี่ยคือไปจองไปถางเอาหน้าสมัยโบราณเพิ่นว่า ไปถางเอาหน้าแล้วก็จับจองเฮ็ดหัวเอาเป็นเขตไฟเขตมัน นะครับก็ทำมาหากินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางการจังออกโฉนดให้นะครับ จังออกโฉนดให้ นะครับสมัยโบราณนี่จองได้ครับ บ่คือสมัยปัจจุบันนะครับสมัยโบราณสิจองได้ นะครับ เป็นป่าเป็นหยังไปจองเอาถางเอาหน้าสมัยโบราณนะครับ ผมก็เคยเห็นพอผมบอกให้ฟังอยู่ว่า ไปถางเอาหน้านะครับ ผู้ใดถางได้หลายก็ได้หลายสมัยเก่าคนมันหน่อยครับ สมัยก่อนคนบ่หลาย นะครับ คนบ่หลายก็ไปถางเอาเลย ผู้ใดถางได้หลายก็ได้หลาย ผู้ใดถางได้หน่อยก็ได้หน่อย นะครับ ต่อมาทำกินมากน่านเขาน่านเขานะครับทางการเพิ่นก็ออกโฉนดให้ นะครับ นะครับ นี่คือประวัติหน้าแปลงนี่ก็โอ้ โดนครับ ตาเพิ่นเล่าว่าปลูกอ้อย ปลูกอ้อยว่ามีโรงงานครับ สมัยนั้นเป็นอ้อยที่ ปลูกแล้วมาหีบเอาน้ำอ้อยนะครับ เราก็ต้มน้ำอ้อยขาย ก้อนละสลึง ก้อนละบาทครับสมัยนั้น นี่ต้นบักหมากก็สูงสูงครับจงเฮือน อืมนะครับพาพี่น้องก็เบิ่งครับวันนี้เอาวิถีชีวิตบ้านๆเด้อ นะครับ นี่คือบ้านนาโกนะครับหมู่ซี อ่าตำบล นาโกนะครับ อำเภอกุชินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ เอาผมนครตะล่อนทั่วเด้อครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การทำนานะครับ ของพี่น้องในฤดูทำนา เดี๋ยวนี้ก็วันที่สิบสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็ถือว่าดำหน้าเสร็จ นะครับดำหน้าเสร็จเรียบร้อย เข่าเขียวแล้วครับ สิงหากันยาตุลาเนี่ยก็เริ่มออกออก ร่วง อ่าพฤศจิกาก็เริ่มเกี่ยวนะครับอืมก็ถือว่าพอโดนครับสองสามเดือน นะครับก็ได้แล้ววืดบืดนึกกินเด้ออยู่บ้าน นะครับ นี่เป็นวิถีชีวิต อ่า เกษตรกรนะครับ ที่อยู่บ้านๆเฮาบืดนึกกินครับตามหัวตามสวนผักติ้ว อันนี้ก็ต้นผักติ้วนะครับ นี่ต้นผักติ้ว เอาย่ามหนาวก็เป็นดอกเอามาซุป ซุปใบก็ได้ครับ ต้นบักม่วงโอ้ยหลายครับบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อ นี่ครับฟืนกองฟืน ต้นไม้หักต้นไม้นั่นก็เอามาเฮ็ดฟืนครับนี่เด้อ เอาวิถีชีวิตบ้านๆเฮาครับ นี่แหละครับ นี่ฟืน อันนี้เป็นน้ำมักจับสมัยเก่าเด้อที่หายากเลยครับสมัย <laughs> ซุมื้อนี่เป็นหัวปูน สมัยเก่านี่เป็นหัวน้ำบักจับนะครับครึ่งน้ำบักจับ ไปล้อมหัวก็พอก็แม่สมัยก่อนก็หมดมือเลยครับ อันนี้คือฟืน เอาฟืนคุณยายเพิ่นหามาเด้อไม่ขอรอแกแลนี่ครับเป็นฟืน อันนี้เป็นข่าอันนี้เป็นต้นผักกระเดา บ่เอื้อแนวกินครับเอานี่คือวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ นี่ผักติ้วนะครับยอดผักติ้วนี่กินกับป่นกับลาบแซ่บ อืมผักกระถิน ต้นใหญ่ๆนี่ต้นหยังตานี่
โอ้ต้นไม่ว่า
โอ้ต้นบักหว่า
ต้นบอกว่า
ยังเป็นหน่วยอยู่บ่ครับ
เป็นอยู่
หน่วยบักหว่าหน่วยใหญ่ๆน่ะ
น้อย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 
บักหว่าส้มผู้บ่เขาเอิ้นบ่
เออว่า ว่าขี้หนู
โอ้หว่าขี้หนูเป็นอยู่บ่นี่
มันบ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้บางหันมันเป็นอยู่
หน่วยอายุนี่บ่ต่ำกว่าจักปีร้อยปีได้บ่นี่
โอ้ร้อยกว่าปีพอแล้ว
โอ้ร้อยกว่าปีบ่ครับบักหว่าต้นนี่เนาะ
อืม
เอิ้นบักหว่าขี้หนูเนาะ
พอได้เกิดมาก็ฟังอยู่เห็นอยู่
อืมตาเกิดมาเห็นเลยนี่
เห็นเลย
โอ้ยตาก็อ่าอายุสิ หลายแล้วเนาะแปดสิบแล้วเนาะตาก็ได้เนาะ
เออ
สิเขาป้าด กอดบ่ห่มเลยนี่เนาะ
บอกแล้ว
โอ้ยต้นบักหว่านะครับเด้อนี่เด้อบักหว่า บักบักหว่าหยังก่อเพิ่นเอิ้น
ว่าขี้หนู
ว่าขี้หนูบักมั่งบ่ามั่ง
ว่ามันตั้งหากว่าขี้หนู
โอ้บ่ โอ้ยกินแล้วปากแหละ
ปากมด
<laughs> อ่านี่เบิ่งได้ดิแฟน คุณตายางก่อนหัวเลยครับคุณตานี่เออพาเบิ่งหน้ากันนะมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งฝนกลางห่มเลยครับเด้อ อันนี้เป็นหน้าเขาเขาพันหยังคุณตานี่
ท่านก็ขอหก
กอขอหกเป็นข้าวเหนียวบ่ครับบ่
เอาเหนียว
ตาย่างซ่าๆก็ได้ บ่บ่ต้องเรียกก็ได้ตา อันนี้เป็นกอขอหกบ่ครับนี่
แทน
เป็นการดำมันบ่ครับนี่ ดำเอามันบ่
ตามเอา
บ่ได้วานเนาะ
บริวารดำ
เพิ่นเฮ็ดหน้าวานนี่ตาบ่เฮ็ดเฮ็ดดำคือเก่า
ดำหน้าเรา
อืมได้ดำเอานะครับ อันนี้จักเดือนแล้วครับที่ดำมานี่ ซ้ำนี่นะ
ว่า โดน
แต่เดือนใดเดือน มิถุนาบ่ กรกฎา
เออ
อืมเดือนเดียวเท่าตัวนี่
แม่น เดินดิ
เดือนเดียวโอ้น้ำใสเป็นแต่มีป่าเนาะใส่เบ็ดบางเล่นี่เนาะ ดำซ้ำนี่เดือนนึงแล้วประมาณเดือนใดได้เกี่ยวตาเขา ตุลาได้เกี่ยวบ่
จุฬาเดือนสิบสองพอแล้ว
โอ้ตุลาพฤศจิกาเดือนสิบสองเนาะ
นั่นแหละ
ได้เกี่ยวนะครับเด้อ อันนี้ดำรุ่นหมูเป็นห่างๆเป็นตะกร้าบ่มองนี่
ตะกร้า
โอ้เป็นตะกร้านะครับที่ดำรุ่นหมูเด้อ
ไง
เขากอเขาหกเป็นข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
ตา ต้นบักขามโพ่นบักขามนี่สีมียังสีมันวหน้านี่ สีโบออกเลยเนาะ
บ่
เอาไว้สำหรับว่าเวลาเฮ็ดหน้าอยู่โฮมบ่ครับบ่
โยมดำหน้าก็โยมนี่
เอาบักขามน้อยไปตำใส่ปู
แต่
โอ้ยโบโบ หายากเด้เนาะ
แมน
นี่แหละครับคือหน้าสมัยเก่าสิมีต้นบักขามเด้อโพ่นบักขามเขาเอิ้นเด้อ โพ่นบักขามโพ่นบักกะแต้เนาะ
แมน
อันนี้โพ่นบักขามออกหน่วยน้อยๆมา เอาปูน้อยน้ำไม้หน้านี่ไปตำใส่แซ่บ
มาแล้ว
เนาะตาเนาะ
แมน
<laughs> โอ้นี่ครับนี่นะ หน้าตานี่ยี่สิบเจ็ดไหลเลยครับเด้อใส่เข่ากอคอหกทั้งหมดบ่ครับบ่
บ่
มีเข่าพันอื่นนํเป็นเขาเป็นข้าวเจ้า
ของ เจ้า เจ้ามะลิ
โอ้ข้าวเจ้ามาดีก็มี
เจ้าจิวมะลินี่ที่อะไร
อืมสี่ไหล ยี่สิบเจ็ดเลยคือข้าวเจ้าสี่ไร่
สี่ไร่ห้าไร่หกไร่หกไร่
อืม หกไร่ ข้าวเจ้าหกไร่นี่ได้หลายบ่ครับ จักถังเนาะตา
ว่า เป็นถังนี่มันก็เป็นสองร้อยกว่าถัง
อืมสองร้อยกว่าถังกินบ่หมด
ว่าหมดนะ มือนี่เขาเจ้าทั้งหมดนี่
โอ้อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะ
เจ้านี่ย่าชุดปั๊บ
อืมเป็นข้าวเจ้าเด้อหกไร่เนาะครับเนาะ
ไป ไปพุ่นก็หักมาหัน
อืม
สองให้
ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะ
เจ้าหอมมะลิ
เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิเด้อครับเด้อนี่เด้อ ข้าวเจ้าหอมมะลิใส่ไว้เพื่อกินบ่ตาหรือใส่ไว้ขาย
ไปกินไว้ขาย
ไว้กินเหลือกินก็ขาย
ขาย
อันนี้ข้าวเจ้าสิเกี่ยวรุ่นโมยูนบ่นี่
เกี่ยวเกี่ยว
เตือนท่านว่า
รุ่นเออหลังหลังเขาเหนียว
อืมมันสิมันสิยาวเด้เคยเฮ็ดอยู่กับพอสมัยน้อยนี่สิเกี่ยวรุ่นโม
แม่นอยู่ เออแม่นอยู่
อืม ข้าวเหนียวนี่ยี่สิบเจ็ดไร่นี่ เหลือยี่สิบเอ็ดเนาะเพราะว่าเฮ็ดข้าวเจ้าหก ข้าวเหนียวยี่สิบเอ็ดไร่ได้หลายปานใดตา
มันกะทีหน้านี่กะ
อืม
ว่าฉันหักออกทักเคลื่อนนี่
อืม
เคลื่อนนี่ประมาณอยู่
โอ้ยี่สิบเจ็ดไร่นี่รวมเฮือนนำบ่
สองสามไร่ ทั้งเงินนั่น
โอ้เอา เอาที่เลี้ยวเห็นนี่แหละตานี่ประมาณจักยี่สิบไร่นี่แหละ
ยังเหลืออยู่ สิบไร่นี่
หืม
ยังเหลืออยู่สิบไร่
โอ้
สิบสิบ สิบ
สิบกว่าไร่พุ่นละเฮือนเฮือน
สิบสิบหกไร่
เฮือนก็สิประมาณสองสามไร่เฮือนเนาะ
เออเอาสิบสองไร่นี่
อืมสิบสองไร่
เออ
ได้ข้าวกินเหลือปีหนึ่ง ขายพร้อม
ได้ขาย
ได้ขายเหลือกินขาย
ขายกะเอาไว้ดำหน้าคือเก่าละเงินน่ะเงินขายนั่น
อืมไว้ดำหน้าก็
ไว้ดำหน้าจ้าง คนมาดำหน้าคือเก่า
ลงทุนสูงบ่ตาดำหน้าเดี๋ยวนี้ ลงทุนสูงบ่
หมดปีละสองหมื่นสองพัน
โอ้ปีหนึ่งน่ะ
ปีหนึ่ง
ขายข้าวถึงบ่ครับสองหมื่นสองพัน
ขายเขานี้ ลางปีก็ว่าถึง
เออ
ลางปีก็ถึง
ทั้งปีกับเต็งที่ก็บ่ถึง
แต่ว่าบ่ได้ใส่เลยเฮาน่ะ
โอ้บ่ได้ใส่เอาไว้เฮ็ดนาอย่างเดียว
ได้ใส่ก็ <laughs> ไว้ดำนาอย่างเดียว
ขายเขาได้ก็เอาไว้ซะจ้าง
ไว้ใช้จ้างคือเก่า
โอ้หมุนไปอยู่นี่
หมุนหมุนเวียนอยู่นี่ละ
บ่ได้ใส่เลยเจ้าของ
บ่ได้ใส่
แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดจังซี่ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตมาแล้ว
แม่น
<laughs> เคยเฮ็ดมาจังซี่
นั่นล่ะ
รูปทื่นกับยา
อ่า
บ่เกี่ยว <laughs> ขอให้ได้เข้าใส่เหล้า
ไม่เกี่ยว นั่นล่ะ
โอ้นะครับเอานี่คือวิถีชีวิตชาวนาเด้อ เอา ฝากผู้มีหน้าที่เกี่ยวของแน่นเวลาเกี่ยวเขาแล้วก็ขอให้เขามีราคาแน่ตีตา
นั่นแล้ว
เออให้เขาราคาดีๆแน่เด้อครับเด้อ เอาผู้ใดมีอำนาจเกี่ยวข้องกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ ฤดูที่ชาวนาเก็บเกี่ยวก็ราคาเขาก็ให้ดีแน่เนาะ
นั่นล่ะ
อย่าให้ตกต่ำหลายตี
นั่นล่ะเข้าทักถึง
กิโลละสิบบาทนี่ก็ยังดีเนาะโอ้เหลือเหลือ
พ่ออยู่ เหลือเหลือ
<laughs>
เจ้าก็เป็นคาของเหนียวก็เป็นคา
โอ้นะครับข้าวเจ้าก็เป็นค่าข้าวเหนียวก็เป็นค่าเนาะ
นั่นแหละ
อืมนะครับเอา
ยางก็เป็นทอง
แสดงว่านายกแสดงว่านโยบายรัฐบาลก็มีผล
นั่นแหละ
โอ้ยเป็นแต่ไส้เบ็ดดีไส้เบ็ดจักเสียบ่ตานี่
ใส่เล็กน้อยใส่อยู่
นี่บ่ มันมีป่าอยู่บ่ตา
มันก็มีอยู่แล้ว
ป่านี่มันมาทั่วที่บ่ได้ปล่อยเนาะ
มันมันก็อยู่ออกจากสานี่แล้วกลางทงนี่นี่
อ๋อเอามีสระบ่โอ้นี่บ่
นี่ นี่แล้ว
โอ้สระนี่มีน้ำตลอดปีบ่ครับนี่
ปลาอยู่นี่แล้วปลาไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้นี่
โอ้มีน้ำตลอดปีบ่สระหน่วยนี่นะ
ตลอดปี
ป่ามันก็อยู่นี่แหละ
อยู่นี่
โอ้มันก็ออกมาจากนี่แหละ
ออกมาจากนี่แล้ววัววะวัววะนี่
อืม โอ้นี่ครับเอาสระสระหมองอยู่ของป่า
อยู่
อืมน้ำแรงอยู่ได้
อยู่ได้
น้ำฝนก็ออกมาอยู่นี่แหละ
ออกมาแต่ออกมาแล้วมัน
น้ำแรงก็เข้าไปอยู่หันละ
เขาไปหัน
น้ำฝนก็ออกมา
ออกมาย่ำแรงเขาไปอยู่เขา
<laughs> จักได้กินบ่ได้ได้กินอยู่นี่ละเหลือก็ไปอยู่สระ
เลยครับ
โอ้นี่ครับเอาถือว่า วิถีชีวิตบ้านๆเขาทำมาตั้งแต่เป็นโอ้เป็นร้อยปีแล้วครับ
ลอยแมน
เจ็ดสิบปีแปดสิบปีแล้วครับเด้อ ขั้นแท้หน้าใหญ่เนาะตาเนาะ
แมนแมน
อันนี้แม่นหยังตานี่ ข้องบ่ครับนี่
โอ้ มัน ปล่อยน้ำลงไปนี่
โอ้
อืมคลองปล่อยน้ำลงไป
โอ้คล้ายๆว่าเป็นไหลลงไปพุ่น
ไหลลงใต้พุ่น
โอ้หน้านั่นก็ปล่อยไปเรื่อยๆลงไปทางใต้เรื่อยๆอืมฮอดบัวขาวพุ่นน่ะ
ปล่อยไปเรื่อยๆพุ่น ใต้พุ่นฮอดบัวขาวพุ่นแหละ ฮอดพระท่านบัวขาวพุ่น
คันบ่มีหม่องปล่อยมันท่วมบ่ตาบ่
รวม
โอ้บ่ปลาบ่หลายบ่โทษบ่ครับนี่บ่ เป็นตาปลาหลายแต่ครับนี่แม่
มันบ่ทันลงปลาดิน
โอ้บ่ทันลง
ยัง
นี่นี่เป็นแต่ไส้เบ็ดปลาดุกปลาคอกินดีเนาะ
กินดี
ปลา ปลากินดี แต่มันไม่ยอมกินเบ็ด <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เงี้ยใส่เดือนเนาะตาเนาะ
เออ อะไร
สุดปลาบนหัวหน้าตานะ
ปลาผมจำปลา
อืมจำปลาเทิงเทิงปลาปลาอ้อยบ่แม่นห้องตาแม่นบ่
บอ
อืมนะครับเนาะถือว่าห้องตานี่ถือว่าอยู่ที่ราบลุ่มดีเนาะครับเนาะ
อะไร
โอ้เป็นหน้าที่บ่แรงจักเทื่อ
บอ
ไม่มีแรง
บ่มีแรง
ท่วมก็บ่มี
โอ้เขาบ่มี
เพราะว่ามีหม่องระบายน้ำ
เออนั่นล่ะ
กันน้ำไหลก็เป่งลงไป
ลงไป
กันบ่มีน้ำก็อัดไว้
ไว้
อืมนะครับอันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะตาเนาะนี่เนาะ
เขาเจ้าเกี่ยวไปนี่
อืมเป็นข้าวเจ้าเนาะหกไร่เลยครับเด้อ
เกี่ยวมานี่เขาเจ้า
ข้าวเจ้าเป็นพันธุ์มะลิบ่ครับบ่
ท่านนี้
มะลิเอียงก็หนึ่งศูนย์ห้า โอ้เป็นพันธุ์มะลิหนึ่งศูนย์ห้า พันธุ์ข้าวเจ้าที่ดังๆที่ปลูกอยู่ทงกุล่าตัวเนาะ
นั่นแหละ
ไปตาไปทับอีกกันนะ